สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพลงรวมเรื่องนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็คือตอนคุณครูผู้ให้นะครับ ซึ่งคุณครูท่านนี้ ที่ผมจะแนะนำ เป็นคุณครูที่สอนดนตรีไทยผมมาตั้งแต่สมัยผมอยู่มัธยมปีที่หนึ่งนะครับ จนปัจจุบันนี้ผมจบมัธยมปีที่หกและสามารถสอบเข้าที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กรมศิลปากรจนได้นะครับ ซึ่งเป็นซึ่งคุณครูท่านนี้นะครับ เป็นอีกท่านหนึ่งที่ มีพระคุณต่อผมมากทั้งด้านดนตรีไทยและด้านทฤษฎีดนตรีไทยต่างๆ ซึ่งผมก็ขอแนะนำคุณครูเลยนะครับ สวัสดีครับคุณครูวิรัต
ครับ
ครับครับเอ่อผมอะอยากจะทราบว่าประวัติคุณครูในด้านดนตรีไทยเนี่ยคุณครูเป็นมายังไงบ้างเหรอครับ
สำหรับผมประวัติด้านดนตรีไทยเนี่ยครับผมเริ่มหัดจริงๆตั้งแต่อายุแปดขวบนะฮะ
ครับ
สาเหตุที่หัดเพราะว่าฐานะทางบ้านยากจน แม่ก็เลย อยากให้มีอาชีพนะมีความรู้ประกอบอาชีพก็เลยให้มาหัดเล่นดนตรีไทย นะเริ่มเล่นดนตรีไทยตั้งแต่แปดขวบ แล้วก็ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครูคนแรกคือครูบุญสมวิไล นะไปอยู่ครูบุญสมอยู่แปดปี หลังจากนั้นก็มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครูสมานแก้วละเอียดของวงไทยบรรเลงอัมพวาจนถึงปัจจุบันนะฮะ สาเหตุที่เรียนดนตรีไทยเพราะว่า สายเลือดดนตรีไทยโดยตรงนะเพราะว่าตั้งแต่บรรพบุรุษมาตั้งแต่ ตาตาผมก็ชื่อปุ่นเพ็งอุดมเนี่ยเป็นมือระนาดเอกครับ ซึ่งคุณครูในกรุงเทพหลายท่านจะรู้จักดีนะฮะเพราะท่านเป็นมือระนาดเอกเมื่อก่อนท่านก็มาตีระนาดอยู่ในกรุงเทพบ่อย นะฮะ ท่านสนิทกับครูรวมราชบุรี มากเลยครับก็เลย อยากจะเรียนดนตรีไทยเพื่อสืบสานวัฒนธรรมนะตามบรรพบุรุษ แล้วก็ สามารถเรียนได้และประกอบอาชีพจนส่งตัวเองเรียนจนจบปริญญาตรีแล้วก็มาสอบเป็นครูเป็นครู สอนอยู่แถววราตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ จนถึงปัจจุบันครับ
อ่าคุณครูครับอ่าถ้าพูดถึงประวัติของคุณครูแล้วครับอันต่อไปเนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้ครูเนี่ยมาเริ่มเล่นดนตรีไทยแล้วก็มาเรียนวิชาดนตรีไทยเนี่ย มีอะไรบ้างเหรอครับของคุณครูอะครับ
แรงบันดาลใจก็คือหนึ่ง อยากจะเล่นเป็นเหมือนตาเพราะตาเนี่ยเป็นคนนักดนตรีไทยที่เขาชื่นชมกันว่าเก่ง มีฝีมือนะสมัยรุ่นก่อนนี้ นะ ก็เลยว่าเออนะนะเราเป็นหลานเนี่ยนะ เราก็น่าจะรับ มรดก อันเป็นวัฒนธรรมไทยที่บรรพบุรุษเขาทำไว้ก็เลย มาหัดเล่นดนตรีไทยแล้วพอดีเป็นคนค่อนข้างจะสนัดด้านนี้ด้วยพอเล่นแล้วมาหัดแล้วรู้สึกว่าค่อนข้างจะเรียนรู้ได้ดี ก็เลยมาฝากตัวก็เริ่มหัดจะเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย นะฮะ
ครับเอ่อคุณครูครับอ่าผมอันอันเนี้ยมันก็คาใจอยู่ข้อหนึ่งผมอยากรู้จริงๆเลย อ่าผมอยากรู้ว่าเหตุการณ์ที่เหตุการณ์สำคัญเนี่ยที่ทำให้ครูเนี่ยภาคภูมิใจว่าตัวเองอ่ะเป็นนักดนตรีไทยคืออะไรเหรอครับ
ก็ ความภูมิใจในหนึ่งเราได้สืบสานวัฒนธรรมไทยด้วยนะซึ่งเอกลักษณ์ประจำชาติแล้วก็เมืองสมุทรสงครามนี่ก็เป็นเมือง ดนตรีนะเป็นที่เลื่องชื่อลือชามาสมัยโบราณแล้วว่านักดนตรีไทยที่เก่งๆก็ส่วนมากอ่ะจะมาจากสมุทรสงครามหลายท่าน นะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ สืบสานวัฒนธรรมไทยต่อจากบรรพบุรุษนะฮะ จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
เออครูครับอ่าแล้วก็ ครูอยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับดนตรีไทยเนี่ยให้กับเยาวชนรุ่นหลังบ้างครับ
สิ่งที่ที่อยากฝากก็คือ อยากจะให้เด็กรุ่นใหม่ใส่ใจทางด้านวัฒนธรรมบ้าง นะ เราอย่าลืมว่าเราเป็นคนไทย อะอะไรที่เป็นเอกลักษณ์สิ่งที่ดีงามของคนไทยเนี่ย เราต้อง เรียนรู้ไว้ นะฮะอย่าให้มันสูญโดยเฉพาะวิชาดนตรีไทยนาฏศิลป์ไทยเนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติเลยเป็นมรดกของชาติเพราะนั้น เยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยควรจะเรียน อย่าไปเห็นกับ ดนตรีตะวันตกมากไม่ใช่ว่ามันไม่ดีมันก็ดีทุกอย่างแต่สิ่งที่เราทิ้งไม่ได้คือดนตรีไทย จะเรียนอะไรก็แต่ขออย่าทิ้ง ดนตรีไทยเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติของเราเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจนะฮะ
ครูครับเอ่อคำ เอ่อจำกัดความของคำว่าครูผู้ให้เนี่ย ในความหมายของครูเนี่ยมันหมายถึงอะไรบ้างครับ
ครูผู้ให้ในสำหรับผมนะ
ครับครู
ผมคิดว่าเราต้องเสียสละให้ นะ เราไม่ต้องจะไปเห็นกับเงิน ไม่ใช่ทำแล้วต้องต้องได้ตังค์ต้องได้เงิน เราต้องคิดว่าเราทำเราให้เรามีความสุขเห็นเด็กเล่นดนตรีไทยเป็นเด็กมาเรียนนี่เราก็ดีใจแล้ว นะฮะสิ่งสำคัญเราต้องมีเวลาให้เขาด้วย เราต้องมีเวลาให้กับเด็กพร้อมที่จะสอนเด็กได้เสมอ อย่างผมเนี่ยผมสอนเขาวลาเนี่ย ปีนี้ตั้งแต่สามศูนย์ถ้าปีนี้นับก็คือสามสิบสองปี ผมจะอยู่โรงเรียนเนี้ยประมาณห้าโมงครึ่ง เกือบทุกวัน แล้วผมก็สอนฟรีผมไม่ได้เอาตังค์ใครผมสอนหมดตั้งแต่ศูนย์นะใครเล่นไม่เป็นผมไม่ว่าอะไรขอให้มาเรียนอย่างเดียว เด็กเริ่มศูนย์ก็เรียนขนาดโรงเรียนตามโรงเรียนเนี่ย มาเรียนกับผม ผม สอนหมดอ่ะผมไม่ได้เอาตังค์ผมสอนให้ฟรี นะยกตัวอย่างอย่างลูกหมอในตลาดเนี่ยมาเรียนกับผมนะอยู่สี่ปีมั้ง ได้ไปสิบแปดเพลงตอนนี้เขาไปเรียนแพทย์อยู่ศิริราชตอนนี้จบแล้ว จบเป็นนายแพทย์ไปแล้ว ทางที่พ่อแม่เป็นพยาบาลเป็นแพทย์ไม่ได้มีวงเชื้อสายดนตรีเลยแต่เขาอยากเรียนเขาอยากเรียนผมว่ามาหากับผมได้เลยผมสอนให้เลยเรียนกับผมไปสี่ปีมันได้สิบแปดเพลง นะ คือเราต้องถ่ายทอดด้วยใจนะอย่าไปเห็นกับเรื่องเงินว่าทำแล้วจะได้อะไรบ้างอย่าไปคิดตรงนั้นทำแล้วเรามีความสุขสุจริตซื่อสัตย์ นี่แหละคือความหวังของเรานะภูมิใจ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ มันกำจำกัดความในหมายหมายความว่า ความรัก ที่จะรักดนตรีไทย ที่จะมอบชีวิตนี้ทั้งหมดให้ดนตรีไทยนะครับ แล้ว ประเทศแล้ว เมื่อดนตรีไทยเนี่ยมีการสืบสานต่อไปเนี่ยคิดว่าจะไม่มีวันหายไปแน่นอน จึงสุดท้ายนะครับก่อนจะจบรายการกันไปนะครับ ผมก็ขอขอบคุณคุณครูวิรัตด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ รายการเพลงรวมเรื่องต้องขอขอบพระคุณครับ